ว่าคนพวกนี้ที่มาด้วยความเชื่อ แล้วก็เห็นเราแสดงปาฏิหาริย์นะมันมาแบบนี้มันแบบมันไม่ work หรอกอะประมาณนี้ท่านก็ไม่ได้สรรเสริญอะไร แล้วก็พยายามอธิบายให้ฟังว่าท่านทำเพื่อให้เห็นครั้งเดียวปรากฏขึ้นในโลกใบนี้ทำให้เห็นว่าฤทธิ์มีจริงแค่นั้นครั้งเดียวพอคืออยู่ดีท่านก็ลอยขึ้นมาแป๊บทางการนะเป็น official มีครั้งเดียวมีที่นี่ที่เดียวครั้งเดียว การแสดงปาฏิหาริย์ครั้งสำคัญน่าจะเป็นจริงๆแล้วเรียกว่าถ้าเป็นทางการนะเป็น official มีครั้งเดียว ที่เป็น official นะไม่นับกันแบบขึ้นไปบนสวรรค์โปรดมารดานู่นนี่นั่น มีที่นี่ที่เดียวครั้งเดียว ตามที่เหมียวเล่าเลยก็คือว่า อันนี้เป็นเรื่องราวว่าแบบจะแสดงแล้วนัดแนะเลย นัดแนะว่าเดี๋ยวจะไปทำใต้ต้นมะม่วงที่นี่ที่นี่เลย ก็เลยโดนตัดทิ้งหมดเลย ก็เลยมีเรื่องเนี่ยว่าเอาเม็ดมะม่วงมาถวายแล้วก็มาบริเวณนี้ ที่เรายืนกันอยู่เนี่ยแล้วต้นมะม่วงก็ปึ๊กงอกขึ้นมา อันนี้ก็เวอร์หนึ่งเนาะ เราขึ้นมาคนลองนึกถึงภาพว่าพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้นะแล้วก็คนเต็มเลย คนชาวเมืองเนี่ยแห่มาดูเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยแล้วก็ดูว่าพระพุทธเจ้าทำอะไรใช่ไหมหนึ่งคือมะม่วงมันขึ้นมานี่ก็ผิดปกติอะสองก็คืออยู่ดีท่านก็ลอยขึ้นมาแฟบ แล้วก็สลับกันในการข้างบนเป็นแบบความเย็น เป็นน้ำแข็งข้างล่างเป็นร้อนเป็นไฟเสร็จแล้วก็สลับกัน อันนี้ก็ดูเวอร์เวอร์แบบเวอร์มากนึกออกไหมแล้วข้างล่างก็เย็นเป็นน้ำแข็งข้างบนก็เป็นไฟให้เห็นแล้วก็มีการเดินจงกรม รอบๆเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาโชว์ให้ดูว่าเดินเหาะเหินเดินอากาศได้ ประมาณนี้แล้วกัน คร่าวๆก็แสดงให้ดูเสร็จแล้ว ท่านก็ลงมาปกติใช่ไหมมันกลายเป็นว่าชาวเมืองทั้งหลายแหล่หรือว่าพราหมณ์บางคนเนี่ยก็คือยอมสยบให้เพราะว่าคนแสดงฤทธิ์ได้ขนาดนี้ต่อหน้าเป็นที่ประจักษ์แล้วก็นัดแนะด้วยไม่ใช่เรื่องง่ายๆก็มากราบขอฝากตัวเป็นศิษย์อ่ะบางคนก็ขอบวชเลย แต่ปรากฏว่าพระเจ้าไม่ได้ยกย่องไม่ได้สรรเสริญเลยบอกว่าคนพวกนี้ที่มาด้วยความเชื่อแล้วก็เห็นเราแสดงปาฏิหาริย์นะมันมาแบบนี้มันแบบมันไม่ work หรอกอะประมาณนี้ท่านก็ไม่ได้สรรเสริญอะไรแล้วก็พยายามอธิบายให้ฟังว่าท่านทำเพื่อให้เห็นครั้งเดียวปรากฏขึ้นในโลกใบนี้ทำให้เห็นว่าฤทธิ์มีจริงแค่นั้นครั้งเดียวพอ ที่เหลือไม่ต้อง ที่เหลือท่านไม่เคยใช้เลย ท่านไม่เคยใช้ฤทธิ์อะไรเลยก็จะใช้อนุสาสนีปาฏิหาริย์เฉยๆคือการเทศสอนบอกให้คนได้เข้าใจแล้วก็กลับใจได้อะไรเงี้ยเนาะ เป็นหลักเพราะนั้นก็นี่เป็น ถ้าอยากได้เรื่องว้าวๆนะครับว้าว ที่นี่ก็ว้าวสุดแล้วแหละเนาะมันว้าวสุดแล้วก็ทำได้ประมาณนี้ ก็คือให้เห็นว่ามันมีจริงแค่นี้แต่ว่าไม่ได้ไปให้ความสำคัญอะไร ส่วนต้นมะม่วงอยู่ไหนอะ
Where is the mango tree?
เป็นของธรรมดาที่หาดูได้ยาก
เป็นของธรรมดาที่หาดูได้ยาก ก็พระพุทธเจ้าห้ามให้ไม่ให้แสดงฤทธิ์ใช่ไหมเพราะว่าไม่อยากให้คนเนี่ยมาเชื่อมาศรัทธาด้วยฤทธิ์ แล้วถ้าใครศึกษาดูจะปรากฏว่าคนที่มา ตามพระพุทธเจ้าด้วยฤทธิ์เนี่ยไม่ค่อย work สักคนคือไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะติดแต่กับเรื่องฤทธิ์อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้ว่าไม่ให้สาวกทั้งหลายแหล่ที่เป็นพระสงฆ์นะห้ามเล่นห้ามแสดง เนาะก็จะมีเรื่องของการลอยขึ้นไปเอาเก็บบาตรไม้มาอะไรเงี้ยเนาะ ก็แต่มันไม่ใช่ตรงนี้ช่างมัน ร้อนไหม ร้อน เราก็ไม่มีฤทธิ์เนาะ ก็มันตรงนี้แหละ ก็เราเล่นฤทธิ์เสร็จแล้วลงเหอะ ร้อน
พร้อมด้วยเสียงกุลุกกุลุกกุลุก แล้วก็มีเสียงสาวว่า